อ่า ตอนนี้เราก็จะทดลองนะคะ ว่ามันหนีบได้จริงไหม
นี่ถ้ามีหนูมาเหยียบคัน
หนึ่ง สอง แน่ สมมุติว่าอันนี้เป็นหนูค่ะ
เอาเรียบร้อย มีตัวครับ
นี่ครับ อุปกรณ์ของเรามี สว่าน มีด แล้วก็ไม้ไผ่ คีม กาวร้อน ด้าย ลวด แล้วก็หนังยางรัดแกงครับ
เอาเจอเจอเจอ
จากนั้นเจาะ
เฮ้ย เก่งว่ะ
ตอนนี้นะครับเรากำลังทำตัวล็อกหนังยางของเรา นี่ครับ ตรงนี้เราเจาะรูเข้าไปแล้ว นี่ ก็บีบลงไป
แม่นสอดเตียง <laughs> สอดเตียงอ่ะ
มุนออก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 
สอดเตียงจริง <laughs> นี่แหละความสวยเห็นมันก็เลยเป็นแบบนี้
เป็นงูจ้ะ เอา มากจะย่างเลยเนี่ย เอา ตอนนี้เราก็ประกอบทุกอย่างเกือบเสร็จแล้วนะครับ นี่ อันนี้เป็นคานหนีบ เสร็จแล้วครับ เราก็เหลา ไม้เล็กๆแบบนี้ทำคาน เหยียบ ตรงนี้ครับ
เออได้หลานหนึงแล้ว
นี่นะคะ
ใส่
ตอนนี้เราก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ไอเสีย
ใส่อันนี้ก่อน
ค่ะ
ป้าบอกให้เอาไปให้มันมันเสียมือใส่
ใส่อีกเพื่อความแน่นใช่ไหมคะ
เผื่อแรง
อืม แล้วก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อย
เอาขึ้นมาสุด
นี่หลังจากที่เราเพิ่มยางเข้าไปนะคะ มันก็จะแน่น แน่นกว่าเก่านะคะ
หนีบมือกูซะนะ
นี่ <laughs> นี่ เออ อ่ะ เพื่อนๆ ลองเอามือมาเสียบ อ่า
ครับ
อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ อ่า ไหนลองเอามือสอดเข้าดูซิ มันจะหนีบไหม
เอามาใส่มาใส่
<laughs> อ่า ตอนนี้เราก็จะทดลองนะคะ ว่ามันหนีบได้จริงไหม
นี่ถ้ามีหนูมาเหยียบคัน
หนึ่ง สอง แน่ สมมุติว่าอันนี้เป็นหนูค่ะ นี่มันก็จะหนีบอย่างนี้ค่ะ ถือว่าภารกิจของเราสำเร็จนะคะ
นี่
เก่งมาก นี่เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะทุกคนมาทำให้ดูมาไอเห็นคนละอันนะ
เดี๋ยวก่อนนะ ไปผู้ใดสิเฮ็ดเร็วกว่ากันเฮ็ดดูผู้ใดสิเฮ็ดเร็วกว่ากัน
โอ้ยกูเสี้ยนแล้ว
แต่ผู้ใดสิเฮ็ดเร็วกว่ากันเอาดู นี่ไอ้อะไรเลย
นี่ นี่
แล้วแล้วอ่ะ
เลี้ยวเลี้ยวแล้วเนาะ
เอาดู
คนหมาหนูเนาะ
คือเถอะล่ะ
เดี๋ยวเอาว่างลงแล้วดีดพร้อมกัน
มา สมมติอันนี้จะเป็นหนูนะคะ
เอายกขึ้นดิล่ะมันบ่เห็นขั้นเออ
หนึ่งสอง เออนั่น
น่า
เจ็บ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปดักหนูกันนะคะทุกคน เราจะเดินทางไปดักหนูกันจ้า ใช้ได้จริงนะของเราเดี๋ยวเอาให้ ใช้ได้จริง ใช้ได้จริง
มาครับ วันนี้ เดี๋ยวเอา ที่เราทำมาทดลองกัน เดี๋ยวไปใส่จริงนะครับ
ใช่
เดี๋ยวใส่ให้ดู
รอดูนะคะทุกคน นี่ตอนนี้เรามาเดทกับผู้บ่าวครั้งแรกเขาก็พาเรามาดักหนูเลยนะ ดูเรามาหาเขาครั้งแรก บินตรงมาจาก แอร์เอเชียเขาก็พาเรามาดักหนูเลย ทุกคนค่ะ
นี่ครับ เราเจอทางหนูแล้วครับ นี่
อืม
เดินเข้าไปนี่
คุณนะ
ขุยมันอยู่ตรงนั้น
นี่ ที่จริงมันเป็นทางหนูเลย <laughs> ทางงู
จากนั้นเราก็เอาไปปักเลยครับ นี่ ปักทางหนู
ปักไว้ตรงที่เราเจอทางหนูเมื่อกี้นะคะทุกคน
นี่ครับ เดี๋ยวมันจะเดินมาเหยียบ นี่
นี่ นี่เขาก็จะเดินมาตรงนี้นะทุกคน
นี่ครับ
นี่เราก็เจอทางหนูอีกทางแล้วนะคะ
ไปนี่ครับ ออกจากตรงนี้ มาทางนี้
อืมไม่น่า
เข้าไปนี่
นี่นะคะ วิธีการที่เราจะดักหนู เราต้องเอาอันไหนสอดอันไหนดูนะคะทุกคน
นี่ครับ เอานี้เข้าไปคาดตรงนี้ปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็กระดกลิ้นขึ้นมา อยู่อย่างนี้ครับ ปึ๊บ นี่ เสร็จแล้ว
นี่
แล้วก็เอาไปปักที่ ตรงคาหนูที่เราเห็น ปึ๊บ นี่ครับ
อืม
รอลุ้นตอนเช้าครับ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับเราพยายามกับดักที่เราใส่ไว้มื้อนั้นนะครับผม มื้อแรกมายามมันบ่ได้นะครับ อันนี้เป็นคืนที่สอง นี่รังแรก นิ่งกริก เดี๋ยวจะกู้แล้วครับ มันบ่ติดเนาะ ไปรังต่อไปครับ อันนี้เป็นคุยมันครับผม นี่ครับ คุยบักโคตรหลายเลย นะ คุยโนผมว่ามันคุยหมา เอาหลังที่สองอยู่ไหน เอาลักลมนะครับ เอาเรียบร้อย มีตัวครับ ของงา โอ้ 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 ตัวสวย เมียมัน ก้านคอสิครับ นี่เด้อเห็ดเล่นๆหัวๆก็ได้กินอยู่เด้อ <laughs> ไปครับ เก็บ ถือว่าได้ผลนะครับ